โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาสอนนะคะ การใช้โปรแกรม SPSS นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปใช้โปรแกรม SPSS กันนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมา ลงโปรแกรมกันก่อนนะคะ ซึ่งโปรแกรม SPSS นะคะ อาจารย์ได้ส่งลิงก์ไปให้แล้วนะคะ กับนักศึกษาทุกท่านซึ่งนักศึกษาสามารถโหลดจาก Google Drive ได้เลยนะคะ เรามาดูเริ่มต้นกันเลยนะคะว่าเรานะคะจะลงโปรแกรม SPSS กันได้อย่างไรนะคะ อันแรกเลยเมื่อนักศึกษาเข้าไปที่ Google Drive นะคะ Google Drive เผื่อนักศึกษาบางท่านยังไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดไปที่ Google Drive ให้ก่อน โอเค อันนี้จะเป็น Google Drive นะคะ ที่อาจารย์ให้นักศึกษาไปนะคะ ก็จะเป็น Google ที่อาจารย์ไว้เก็บข้อมูลนะคะทั้งหมด ซึ่งลิงก์ที่อาจารย์ให้ไปนะคะ จะวิ่งเข้ามาที่ Drive นะคะ ที่เขียนว่า SPSS นะคะ เมื่อนักศึกษาเข้ามาตรงนี้แล้วนะคะ ก็คลิกเข้าไปที่คำว่า SPSS นะคะดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ เราก็จะเจอหน้าจอ ซึ่งในนี้อาจารย์ก็จะเก็บไฟล์ไว้ 3 ไฟล์ด้วยกัน 3 ไฟล์ใหญ่ๆนะ ไฟล์แรกเลยก็จะเป็นไฟล์ตัวโปรแกรมนะคะ ไฟล์ตัวโปรแกรมที่เราใช้ ในการ install นะคะ หรือการลงโปรแกรม SPSS ซึ่งในที่นี้นะคะ อาจารย์ใช้เวอร์ชัน22 นะคะ ดูจากตรงไหน ดูจากตรงนี้นะคะ V 22 นะคะ ต่อมามีอะไรต่อนะคะ สิ่งที่ต้องใช้จริงๆแล้วก็คือ ก็จะมีในเรื่องของ คู่มือการติดตั้ง ซึ่งคู่มือการติดตั้งเนี่ยนักศึกษาสามารถ รันโปรแกรมได้ตามคู่มือ ได้เลยนะคะ อันนี้เป็น step ของเขา และอีกอันนึงที่นักศึกษาต้องเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของการทำวิจัยนั่นก็คือ การใช้ฐานข้อมูลของ ThaiLIS นะคะ ว่านักศึกษาจะมีวิธีการใช้อย่างไรสมัครอย่างไร อาจารย์มีคู่มือมาให้ด้วยนะคะ นักศึกษาสามารถดาวน์โหลดทั้ง 3 โฟลเดอร์นี้ไปได้เลยนะคะ ทั้ง 3 ไฟล์นี้นะคะ โดยนักศึกษาไปคลิกที่ Pop up ที่เป็นหัวลูกศรลงนะคะ ที่ ตรง SPSS นะคะ คลิกออกมาปุ๊บ เลื่อนลงมาจะเจอคำว่าดาวน์โหลด คลิกเลยค่ะ เมื่อคลิกแล้วนะคะ เขาก็จะมีการเตรียม บีบไฟล์ ก็คือจะเป็นคำว่า บีบไฟล์ คือ zip ไฟล์ ซึ่งอาจารย์ก็ได้ทำออกมาแล้วนะคะ เมื่อ zip ไฟล์ออกมาปุ๊บ นะคะ มันจะดาวน์โหลดลงมาข้างล่าง เราก็คลิกไฟล์ที่เขาดาวน์โหลดลงมาแล้วนะคะ ขึ้นมานะคะ เมื่อคลิกขึ้นมาแล้วนะคะ นักศึกษาก็นำไฟล์ที่ได้นั้นนะคะ นะคะ ตัวไฟล์นี่ก็คือตัวไฟล์ที่ได้มานะคะ ดับเบิลคลิกไฟล์ นะคะ เสร็จแล้วนักศึกษาเอาไฟล์ที่อยู่ใน zip นั้นนะคะ เอาไปใส่ใน Drive นะคะ ในตำแหน่งไหนก็ได้ที่นักศึกษาหาค้นหาได้ง่ายและใช้งานได้ง่าย อาจารย์ก็จะเอาไปเก็บไว้ที่ในส่วนของ Desktop เลยนะคะ จะได้หาได้ง่าย อันนั้นซึ่งอาจารย์ก็ได้ทำไปแล้ว อยู่ตรงนี้นะคะ โปรแกรม SPSS เวอร์ชัน2 นะคะ โดยนะคะการใช้นะคะโปรแกรม SPSS เวอร์ชัน22 หรือการรันโปรแกรมต่างๆ นั้น อาจารย์ก็ได้เขียนนะคะรายละเอียดไว้ในคู่มือนะคะที่เขียนว่าตัวนี้นะคะ Research Methodology in Public Administration นะคะ โดยอาจารย์ได้ส่งไปให้นักศึกษาในไลน์กลุ่มแล้วนะคะ นักศึกษาสามารถนะคะหลังจากที่ลงโปรแกรมแล้วสามารถรันโปรแกรมได้ทีละ step หรือการใช้โปรแกรมได้ทีละ step ในทีละสถิตินั้นตรงไฟล์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เรามาดูนะคะจากข้อมูลเมื่อสักครู่ที่เรารันโปรแกรมเอาใหม่นะคะ โอเค เมื่อเราได้ไฟล์มาแล้วนะคะ เราก็มาดูนะในไฟล์นี้มีอะไรบ้าง อาจารย์เก็บไว้ในนี้ละ ก็มาดูนะคะ เสร็จแล้วในไฟล์มีอะไรบ้าง มีโปรแกรม SPSS มีคู่มือการใช้ฐาน ThaiLIS แล้วก็มีคู่มือการติดตั้ง SPSS อ่ะเราไปลงโปรแกรมกันเลยดีกว่านะคะ เรามาที่ดับเบิลคลิกที่ UFO IBM SPSS Statistics V2 นะคะ เข้าไปเลย เสร็จแล้วนักศึกษาก็จะเจอไฟล์อยู่ 2 ไฟล์ นักศึกษาสังเกตนะคะ จะมีไฟล์ที่เขียนว่า application ที่มีพื้นที่ไซส์ขนาดเยอะๆเนี่ยค่ะ ที่ 793,098 KB นะคะ นักศึกษาก็ดับเบิลคลิกไฟล์นี้เลยนะคะ SPSS ตัวนี้นะ เมื่อคลิกแล้วนะคะ รอสักครู่ค่ะ เมื่อขึ้นแบบนี้นะคะ เขาถามว่า do you want to allow นะคะ this app to make change to your device นะคะ คือเดิมเนี่ยมันมีอยู่แล้ว ลองดูนะคะว่ามันทับได้ไหม ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราต้องไป uninstall ตัวเดิมออกมานะคะ เราบอกเลยโอเค yes นะคะ ก็คือเราต้องการ install เข้าไปใหม่นะคะ อันนี้มันก็จะบอกให้เป็น repair นะคะ อันนี้เป็นเนื่องจากที่มันขึ้นแบบนี้เพราะว่าในเครื่องอาจารย์เนี่ยมันมีโปรแกรมตัวนี้อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นมันก็จะทำการรันให้นะคะ อันนี้กรณีเครื่องไหนที่มีอยู่แล้วแล้วไม่สมบูรณ์นะคะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ จะเป็นการ repairing to install นะคะ รอสักครู่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะทำการ repair ไปนะคะ ดูว่าเราจะใช้ได้เลยไหมนะคะจะขึ้นเลยมาเอ่ยทีนี้เมื่อขึ้นมาแล้วนะคะก็จะบอก welcome to the install shell นะคะ Wizard for IBM SPSS Statistics นะคะ เราก็ไปที่คำว่า next เลยค่ะนะคะ เราเข้าไปที่ next เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ จะ remove ของเดิมไหม หรือ modify หรือ repair นะคะ นักศึกษาสมมุติว่าเราก็ตรงนี้มัน modify อยู่แล้วก็คือเป็นการรันโปรแกรมใหม่นะคะ หรือจะ remove ของเก่าออกไปก่อนนะคะ หรือจะ repair อาจารย์ก็ modify ไปเลยค่ะ ทับไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็กด next นะคะ เข้าไป เสร็จแล้วบอกว่า do you need your for Windows screen นะคะ โอเคค่ะ next ค่ะ Next ค่ะ Next อย่างเดียวเลยค่ะ แล้วพอมาถึงหน้าตาตรงนี้นะคะ หน้าต่างที่เป็นเขียนแบบนี้ มันจะมี2 choice ให้เลือก I accept the term นะคะ in the license agreement นะคะ เป็นการถามนะคะในเรื่องของ license นะคะ ของเรามี license ด้วย คลิกไปเลยค่ะ I accept นะคะ accept เข้าไป แล้วก็ next ค่ะ เสร็จแล้วก็ next ค่ะ แล้วก็คลิกสุดท้ายคือ install นะคะ คลิกไปก่อนนะคะ รอนะคะ มาถึงขั้นตอนนี้ก็รอ มันก็จะเป็นเครื่องหมายเป็นหน้า pop up ขึ้นมา รอสักครู่ค่ะ เมื่อถึงหน้าจอนี้แล้วนะคะ เขาถามหา license เมื่อเขาถามหา license เราโอเคก่อนเลยค่ะ นะคะ แล้วเขาถามว่า IBM Installer must restart เขาต้องการที่ให้ restart ดูก่อนนะคะ ว่าใช้ได้ไหม เพราะอันนี้อาจารย์ใช้ modify ลอง restart ดู ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ เราเองก็ได้มีการ install ทีนี้ ในการ install SPSS แล้ว ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าหลังจากที่เรา install กันให้ไปแล้ว เมื่อกี้เราใช้วิธีการ repair เนาะ ไม่ใช่ install เรามาดูกันนะคะว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยโปรแกรมเราใช้ได้หรือไม่นะคะ เดี๋ยวแชร์หน้าจอนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าโปรแกรมเราใช้ได้ไหมนะคะ นะคะ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าโปรแกรมที่เราได้ลงเมื่อสักครู่นี้ใช้ได้หรือเปล่านะคะ เราก็เข้ามาที่ pop up เมนูเขาก่อนเลยนะคะว่าโอเคเรามาหาก่อนนะคะว่า SPSS เมื่อสักครู่นั้นนะคะ เราไป install ไว้ที่ไหน เราพิมพ์คำว่า IBM ก็ได้ค่ะนะคะ IBM เจอแล้วค่ะ เป็นแอปพลิเคชันเวอร์ชัน22 ที่เราลงไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราได้ปุ๊บ เราก็ Open เลยค่ะ ดูว่าเราจะใช้งานโปรแกรม SPSS ได้หรือเปล่านะคะ รอสักครู่ค่ะ เขาก็จะหมุนๆนิดนึงใช้เวลาหน่อย สามารถใช้งานได้แล้วนะคะ อันนี้ถือว่าโปรแกรมของเราใช้งานได้ อันนี้ในกรณีที่เครื่อง ที่เราลงเมื่อสักครู่คือเครื่องเนี่ยเคยลงโปรแกรมไว้แล้ว ทีนี้โปรแกรมไม่สมบูรณ์ เราก็ใช้วิธีการ repair เข้าไปนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ปิดตรงนี้ไปการบันทึกในเรื่องของการ repair ไป เดี๋ยวเรามาบันทึกนะคะ ในลักษณะของการลงโปรแกรมนะคะ ที่ยังไม่มีมาก่อนเลยนะคะ เราก็จะ uninstall โปรแกรมเดิมออกไป แล้วเราก็จะนำมา ลงโปรแกรมจากเริ่มต้นใหม่เลยว่าเรามีวิธีการเริ่มต้นอย่างไรบ้าง อันนี้ถือว่าเราใช้ได้แล้วเนาะกรณีสมมุติถ้าเข้ามาใช้ได้แล้ว ใช้ยังไงต่อไปนะคะ เรามาดูเนาะ อันแรกนี้พอดีอาจารย์มี Data ของ รุ่นพี่หรือเพื่อนๆเราอยู่ก่อนแล้ว เราลองมาใช้ของเขาดูนะคะว่าเราจะนำข้อมูลที่มีอยู่มาหาค่าความเชื่อมั่นอย่างไรได้บ้าง อาจารย์จะนำข้อมูลที่มีอยู่มายกตัวอย่างในการหาค่าความเชื่อมั่นนะคะ อันแรกเลยเรามาดูของกรุ๊ป6แล้วกัน น่าจะเป็นของกรุ๊ป6แล้วกันนะ final ตัวนี้แล้วกันนะคะ Open ขึ้นมา ซึ่งไฟล์พวกนี้เป็นไฟล์ที่นักศึกษาเคยมาวิเคราะห์มาปรึกษาไว้ก่อนแล้ว ดังนั้นเรามาดูกันนะคะว่าอันนี้เป็น Data นะคะที่เขาเก็บข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นเรามาดูตัวเลขนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ค่อยสอนวิธีการเข้าถึงข้อมูล แต่จะสอนวิธีการหาค่าความเชื่อมั่นก่อนนะคะ ค่าความเชื่อมั่นนะคะ ให้มาดู Data ก่อนนะคะว่า Data เรามีข้อมูลครบไหมนะคะ อันแรกเลย โอเค ข้อมูลเรามาตรวจเช็คสิ่งที่เราจะใช้ในการคำนวณหาค่าความเชื่อมั่นนั้นนะคะ เราจะใช้แบบสอบถามที่เป็นส่วนของ ค่า Data ที่เขียนนะคะ ที่กรอกข้อมูลออกมาเป็นค่าเขาเรียกค่าแบบ rating scale ที่นำมาคำนวณได้ แต่จากที่เห็นจาก Data ตรงนี้ ข้อมูลตรงนี้ไม่สามารถใช้ได้เนื่องจากอะไรนะคะ นักศึกษาเห็นสังเกตไหม สังเกตตัวเลขไหมคะ ว่ามันจะตอบข้อเดียวกันหมดเลย ดังนั้นข้อมูลลักษณะอย่างเงี้ย เราสามารถคาดเดาได้เลยว่าผู้ตอบเนี่ยไม่ได้มีความตั้งใจในการตอบแบบสอบถาม เพราะเห็นไหมคะ มันตอบเหมือนกันหมดเลย เมื่อตอบเหมือนกันหมดแล้วเนี่ย ข้อมูลที่ออกมามักจะตัวอย่างนักศึกษาลองดูได้เลยนะคะ มาดูนะคะว่าตั้งแต่ข้อไหนบ้างที่เราสามารถนำมาคำนวณเป็นค่าความเชื่อมั่นได้บ้าง ก็คือตั้งแต่ A1 ดูจากไหน ดูจากคำตรง measure นะคะ ตรงเป็นค่ามาตรวัด ตัวไหนที่เป็น สเกล เราสามารถนำมาคำนวณหาค่าความเชื่อมั่นได้ ดังนั้นตั้งแต่สเกลตั้งแต่ข้อที่ A1 จนถึง DC เป็น ข้อมูลนะคะที่เราจะนำมาคำนวณหาค่าความเชื่อมั่นนะคะ ค่าความเชื่อมั่นนั้นนะคะ เราเอาไปใส่ตรงส่วนไหน เอาไปใส่ในบทที่ 3 บทที่ 3 ก็คือในส่วนของการทดสอบคุณภาพเครื่องมือ หลังจากที่เราหาค่า IOC ต่างๆ มาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะหาค่าความเชื่อมั่นนะคะ ค่าความเชื่อมั่นเราจะดูว่าเราจะเอามาจำนวนเท่าไหร่กลุ่มตัวอย่างที่เราจะนำมาหาค่าความเชื่อมั่น หรือที่เรียกว่า try out หรือการทดลองใช้ นั่นคือเราจะเอามาจำนวนอย่างน้อยหรือขั้นต่ำหรือ 10% ของ N เล็ก นะคะ N เล็กคือกลุ่มตัวอย่าง แต่ถ้ากรณีที่กลุ่มตัวอย่างมีจำนวนน้อยนะคะ เราก็ต่ำสุดเราก็พยายามอยู่ที่ประมาณ 20 แล้วกันนะคะ ในการวิจัยครั้งนี้นะคะ อาจารย์อนุญาตให้นักศึกษานะคะ ใช้ ขนาดของ try out อยู่ที่ขั้นต่ำคือ 20 แต่ถ้าใครนะคะ มีกลุ่มตัวอย่างที่ 300 หรือ 250 ขึ้นไปนะคะ ให้ใช้กลุ่มตัวอย่างหรือตัว try out เนี่ยอยู่ที่ 10% นะคะ ดังนั้นเรามาดูก่อนนะคะว่าตรงนี้นะคะมีประชากรเท่าไหร่นะคะ ข้อมูลเขามีให้เราเท่าไหร่ตอนนี้เขามีข้อมูลมาเป็นร้อยน่าจะอันนี้ของเขาน่าจะเป็นเรื่องของ Data ทั้งหมดที่เขาได้คือ 238 ในเมื่อเขามี 238 เนี่ยสมมติว่าเราบอกว่าเอา 10% ดังนั้น 10% ตรงนี้เราจะใช้ทั้งหมด 24 ชุด ชุดที่ไม่ใช้เราลบทิ้งเลยค่ะ เราจะใช้แค่ 24 ชุดเท่านั้นนะคะ โอเค เราไล่ลงไปนะคะ เราไฮไลท์เสร็จปุ๊บเราคลิกตรงกดตรง shift ค้างไว้นะคะ แล้วมากดที่ 25 เพราะเราจะใช้แค่ทั้งหมดเท่าไหร่คะ 24 คนนะคะ เราจะตัดไอ้ที่ไม่ใช้ออกกดค้างไว้นะ เดี๋ยวนะคะ วิธีการ ใช้ไฮไลท์นี้เลยค่ะ นักศึกษาคลิกตัวแรกแล้วลากขึ้นนะคะ ให้เป็นแถบสีเหลืองอย่างนี้เป็นการเลือกทั้งหมด จนกระทั่งให้เหลือที่ 24 เราจะใช้ 24 เนาะ มาที่นี่ค่ะ แล้วก็คลิกขวา นะคะ คลิกขวาบริเวณที่เป็นตัวเลขที่เป็นสีเทานะ ที่มันอยู่ด้านข้างแถบซ้ายสุด แล้วเรามาเลือกที่คำว่า clear นะคะ ดังนั้นตัวเลขตรงนี้เราจะเห็นแล้วว่ามันจะเหลืออยู่ประมาณ 24 ชุดนะคะ เมื่อ 24 ชุดแล้วทำไงต่อนะคะ ให้นักศึกษามาที่คำว่า analyze นะคะ analyze นะคะ เสร็จแล้วมาเลือกที่คำว่า scale มาเลือกที่คำว่า reliability analysis นะคะ เสร็จแล้วคลิกมาเลยค่ะ เมื่อคลิกมาแล้วเมื่อกี้เราเห็นแล้วนะ เราจะเอาที่ A 1 จนถึง D4 นะคะ เลื่อยมาเลยจนถึง D4 เราไฮไลท์นะคะ ใช้กด shift ค้างอ๋ออาจารย์ว่าแล้วทำไมไม่ได้ อาจารย์กด shift คนละคีย์บอร์ดกันนะคะ เราก็มาเลือกตัวสุดท้ายนะคะ ไล่ขึ้นไปนะคะ เอาสุดท้ายตั้งแต่ A1 จนถึง D4 นะคะ กด shift ค้างนะคะ shift ค้างแล้วก็กดเลือกทั้งหมด เลือก A1 ถึง D4 ตัวที่เราจะนำมาคำนวณค่า reliability นะคะ โยกจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา เสร็จแล้วไปคลิกที่คำว่า statistic เมื่อคลิกเสร็จแล้วมันจะมีเมนู pop up เยอะมาก ให้นักศึกษาเลือกตัวเดียวเลย เลือกที่คำว่า scale if item delete กดเลยค่ะ เมื่อกดแล้ว continue ออกมานะคะ หลังจากนั้นไม่ต้องเซตอะไรเลย กดโอเค นักศึกษาก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา มาดูนะคะว่าข้อมูลที่เรานำมาใช้ในการคำนวณหาค่าความเชื่อมั่นนั้นใช้ได้หรือไม่ ตามกฎของเรานะคะที่เราเรียนกันมานะคะ โดยทั่วไปแล้วค่าความเชื่อมั่นนั้นนะคะ จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีค่าความเชื่อมั่น มากกว่า 0.7 นะคะ ต้องอาจารย์พูดผิดต้อง มีค่าตั้งแต่ 0.7 ขึ้นไป นะคะ ดังนั้นนะคะเรามาดูกันนะคะว่าตัวไหนที่บ่งบอกว่าข้อมูลของเราใช้ได้หรือไม่นะคะ มาดูนะคะ อันแรกเลยสิ่งที่ต้องดูนะคะ มาดูอันแรก ข้อมูลที่เราได้มามีอะไรบ้าง อันแรกเลย Case Process Summary Case Process Summary นี้คืออะไร คือจำนวนชุดแบบสอบถาม ว่าแบบสอบถามที่เรานำมาใช้คำนวณหรือทำ try out นั้นมีกี่ชุดนะคะ ดังนั้นเราจะเห็นว่าตัวเลขคืออะไรคะ 24 ดังนั้นข้อมูล try out ค่า try out ที่เรานำมาใช้หรือ 10% ของ n เล็กนั้นของเราคือ 24 ชุดนะคะต่อมา ตัวเลขที่เรานำไปใช้ในอ้างในบทที่ 3 ไปเทียบว่างานวิจัยของเรานั้นมีคุณภาพเพียงพอหรือไม่ ให้ไปดูที่ ช่องนะคะแถบที่เขียนว่า reliability นะคะ reliability statistic ในช่องที่เขียนว่า Cronbach Alpha Cronbach Alpha นักศึกษาสังเกตนะคะ อันนี้เป็นตัวค่าของ Cronbach Alpha จะได้ที่จุด421นะคะ จุด421 เงื่อนไขคืออะไร ต้องค่าความเชื่อมั่นจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีค่าเท่ากับ 0.7 ขึ้นไป แต่ตรงนี้ใช้ไม่ได้เนื่องจากอะไร มีค่าน้อยกว่า 0.7 ซึ่งมีค่าแค่ 0.421 ดังนั้น แบบสอบถามที่เรานำมาคำนวณทั้งหมดนี้ชุดนี้ทั้งหมดว่ากี่ข้อนะคะ เมื่อกี้ 24 ชุด ทั้งหมด 16 ข้อ n of item นั่นคือจำนวนข้อ ดังนั้นจำนวน 16 ข้อเนี่ยไม่สามารถใช้ได้ในภาพรวมเลย แล้วเรามาดูรายข้อกันว่า ในรายข้อมีข้อไหนที่พอจะใช้ได้บ้าง เราก็มาดูตารางล่างนะคะ ที่เขียนว่า item total statistic มาดูช่องสุดท้ายเลยที่เขียนว่า Cronbach alpha if item delete นะคะ มีช่องไหนที่มีค่ามากกว่า 0.7 บ้าง ไม่มีเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ จากตัวอย่างข้อมูล Data ที่ได้มาจากนักศึกษานั้น แสดงให้เห็นว่าข้อมูลชุดนี้ไม่ถือแสดงให้เห็นว่าแบบสอบถามยังไม่มีความน่าเชื่อถือ ดังนั้นนักศึกษาต้องไปปรับปรุงแบบสอบถาม ถามว่าปรับปรุงยังไงบ้าง ปรับปรุงทุกข้อเลยนะคะ ในเรื่องของข้อความว่าใช้ได้หรือไม่ ข้อความตรงนี้ควรจะปรับปรุงอย่างไร เมื่อเราปรับปรุงแล้วกลับไปทำ try out ใหม่อีกรอบแล้วนำมาคำนวณนะคะ ว่าหลังจากที่เราปรับปรุงแบบสอบถามแล้วแบบสอบถามเรายังใช้ได้อยู่ไหม หรือเราควรจะต้องเปลี่ยนไปเลยนะคะ เราจะต้องปรับแบบสอบถามให้สามารถใช้ได้และมีความน่าเชื่อถือนะคะ ดังนั้นอันนี้ถือว่าไม่ถูกต้องนะคะ ถือว่าใช้ไม่ได้ ดังนั้นคือปรับปรุงแบบสอบถาม แล้วไปทำ try out ใหม่ แล้วมาคำนวณอีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะทีนี้อาจารย์ก็จะมี Data ของกลุ่มอื่นให้ดูนะคะว่า Data กลุ่มไหนที่พอใช้ได้บ้างอ่ะเรามาดูกันนะคะ เราไปที่เป็นกระเป๋าเปิดเขียนว่า Open Output Document นะคะ เรา Open ไปเลยนะคะ เสร็จแล้วมาดูไฟล์ที่สามารถใช้ได้มีอะไรบ้างเมื่อกี้อาจารย์ใช้ของคำว่า group 6 ไป เราลองมาใช้ของคำว่า pun นะคะ pun นะคะ นามสกุลไฟล์นักศึกษาจะเห็นว่าเราจะใช้ไฟล์ Data ที่เขียนว่าที่มีนามสกุลที่เขียนว่า SPV นะคะ เราคลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้ว Open มานะคะ ดังนั้นเรามาดู Data เขานะคะ อันนี้เป็น Output อ่ะทีนี้เรามาดู Data ไฟล์ Data เราดูจากไหน เราเข้ามาที่แท็บ มาที่คำว่าคำนวณนะคะ เรามา Open ตรงที่เป็นเขียนว่า Open Data Document นะคะ ตรงแท็บนี้นะคะ เสร็จแล้วเรามาเลือกที่คำว่า pun นะคะ pun นามสกุล sav คลิกไปเลยค่ะ เลือก แล้วก็ Open มา เสร็จแล้วเราจะได้ Data มาดูนะคะว่า Data ใช้ได้ไหม ดูแล้ว Data ตัวนี้ก็ไม่น่าจะใช้ได้สังเกตไหมคะ ตัวเลขเหมือนกันเลยนะคะ ช่องแถวเดียวกันชุดเดียวกันข้อเดียวกันเนี่ยตอบเหมือนกันหมดเลยนะคะ ดังนั้นอันนี้เป็นไปได้ว่าเขา make data ดังนั้นเราลองไปดูตัวอื่นอีกนะคะ ว่าใช้ได้ไหม มาดูที่ United 2 แล้วกันนะคะ ว่าใช้ได้หรือเปล่า Open มานะคะโอเค Data ชุดนี้มีโอกาสใช้ได้นะคะ ดูจากตรงไหนนะคะ ดูค่าวาตรงนี้เราดูค่าวามีตาราง Data เยอะอยู่นะคะ ถ้า var ตรงนี้นะคะ ก็อยู่ตรงนี้ var 1 var 2 var 3 Data มันมีการสลับในเรื่องของการตอบแสดงว่าตรงนี้เขามีการตอบคำถามค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกว่ามีความน่าเชื่อถือมากกว่าชุดแรก ดังนั้นเรามาดูกันนะคะ เราจะใช้เท่าไหร่เอาเหมือนเดิมก็แล้วกัน 24 ชุด ดังนั้นเราตัดข้อมูลตัวอื่นที่ไม่ใช้ไปก่อนเลยนะคะ เราจะเลือกแค่ 24 ชุด ลากชุดที่ไม่ใช้ นะคะ ลากไปเลย นะคะ อันนี้เป็นทางลัดเฉยๆนะ จริงๆเราต้องไปแจกแบบสอบถามนะคะ ให้กับกลุ่มเป้าหมายจำนวน 24 ชุด แต่อันนี้อาจารย์ทำตัวอย่างให้ดู ดังนั้นนะคะ เราจะใช้ข้อไหนในการหาค่า reliability หรือค่าความเชื่อมั่นบ้าง เรามาดูตรงที่ variable view นะคะ มาดูการตั้งค่าตรงนี้นะคะ การตั้งค่าตัวนี้ Data เดิมเขาตั้งผิดนะคะ ซึ่งสเกลตรงนี้เขาไม่ได้ตั้งอะไรไว้เลย เขาใส่แค่ Data มา สิ่งที่เราจะทำได้คืออะไร อันนี้คือข้อคำถามเขานะ เรามาเซตค่าที่เป็น normal เราจะใช้ส่วนนี้นะ ค่าที่เป็น normal nominal ให้เป็น scale ให้หมด ตรงนี้เราจะต้องตั้งให้เป็น scale ให้หมด scale คือ ตัวเลขที่แท้จริงที่เราสามารถนำมาคำนวณได้ เช่น 1 2 3 4 5 ถือว่าเป็นตัวเลขที่มีค่าที่แท้จริงนะคะ สามารถบวกลบคูณหารกันได้ สามารถเปรียบเทียบกันได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนตรงนี้ก่อนนะ โอเค เราเปลี่ยนทุกตัวเลยนะคะ จาก nominal ให้เป็น scale ให้หมด นะคะ scale หมายถึงตัวเลขที่สามารถนำมาคำนวณได้ ถ้า nominal เนี่ยเป็นตัวเลขที่เป็นตัวแทนเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถนำมาคำนวณได้ หรือเราอาจจะเรียกอีกว่าอีกอย่างหนึ่งว่าเขาเป็น dummy dummy คือเป็นตุ๊กตาเป็นตัวแทนนะคะ ไม่สามารถคำนวณได้แค่จะบอกว่า 1 แทนอะไร เช่น 1 แทนเพศชาย 2 แทนเพศหญิงอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งตรงนั้นเราก็จะเอาไว้วิเคราะห์ เป็นสถิติที่เรียกว่าสถิติเชิงพรรณนา ซึ่งสถิติเชิงพรรณนานะคะ สถิติที่ใช้ในการทดสอบสมมติฐาน แล้วก็ทดสอบระบบเขาเรียกว่า ประเภทของสถิตินะคะ ที่เราเรียนกันมาแล้วในเมื่อเทอมที่แล้วนะคะ ประเภทสถิตินั้นเราแบ่งเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆด้วยกัน ประเภทแรกเราเรียกว่าสถิติเชิงพรรณนา ซึ่งสถิติเชิงพรรณนานั้น เราก็ประกอบไปด้วย สถิติอันแรกเลยคือค่าความถี่เลยนะคะ เป็นการนับจำนวน ค่าความถี่ ค่าร้อยละนะคะ ก็เป็นการเปรียบเทียบค่าร้อยละนะคะ เทียบจาก 100% นะคะ ค่าร้อยละ ค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบน แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ทั้ง 4 ตัวเราถือว่าเป็นสถิติเชิง เขาเรียกว่าเชิงพรรณนานะคะ เอาไว้ในการบรรยาย เขาเรียกว่าสถิติเชิงบรรยาย หรือสถิติเชิงพรรณนานั่นเองนะคะเมื่อเราเปลี่ยนข้อมูลตรงต่างๆ ข้อนี้เหล่านี้แล้วนะคะ ให้เป็นสเกลละเรามาดูนะคะ มี Data ตัวไหนที่เราจะใช้ได้บ้างนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราจะใช้ก็คือทั้งหมดนี้นะคะ ด้านหลังเราจะเอาตัวเลขทั้งหมดที่เป็นสเกลมาหาคำนวณหาค่าความเชื่อมั่นนะคะ อันดับแรกเลยที่เราบอกกันไว้แล้ว เราไปเอาข้อมูลนะคะ ตั้งแต่ข้อที่เท่าไหร่บ้างนะคะ ก็ตั้งแต่ข้อที่ 13 นะคะ ข้อ 13 ไปเรื่อยเลยนะคะ 13 จนถึง 80 เราจะเอามาหาค่า reliability เงื่อนไขเดิมนะคะ วิธีการเดิมคือเข้าไปที่ analyze นะคะ เข้าไปที่ scale เข้าไปที่ reliability analysis นะคะ analysis เสร็จแล้วคลิกเข้าไปนะคะ เลือกเมื่อกี้เราเลือกตั้งแต่อะไร เราไม่ได้ตั้งค่าไว้นะ เราก็เลือกตั้งแต่ข้อวา3นะคะ ตั้งแต่ตรงนี้เลยจนถึงสุดท้ายนะคะ โยกไปฝั่งขวา เมื่อโยกเสร็จแล้วเราไปเลือกที่ statistic เลือกเสร็จแล้วเราไปเลือก scale if item delete คลิกเสร็จ continue ค่ะ แล้วก็โอเคออกมาค่ะ เราก็จะได้ค่าความเชื่อมั่นออกมา อันนี้ก็ยังไม่พอเห็นไหมนักศึกษา ค่าความเชื่อมั่นตอนนี้เราบอกแล้วมีทั้งหมด 24 ชุด ค่าความเชื่อมั่นเขาได้ที่ 0.676 ซึ่งน้อยกว่า 0.7 ดังนั้น ถึงแม้ว่าแบบสอบถามนี้จะมีทั้งหมด 68 ข้อ แต่ค่าความเชื่อมั่นอันนี้ยังไม่เกิด ดังนั้นจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขแบบสอบถามเพื่อให้สามารถมีค่าความเชื่อมั่นได้สูงขึ้นนะคะ อันนี้เป็นวิธีการนะคะดังนั้นนะคะเราเห็นแล้วนะ ข้อมูลอะไรที่ใช้ได้ ข้อมูลอะไรใช้ไม่ได้ เราดูได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเค ในคลิปนี้นะคะ หากใครมีข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์มาใต้โพสต์นะคะ อะไรที่อาจารย์จะตอบได้ อาจารย์ก็จะตอบนะคะ แล้วเรามาเรียนรู้ร่วมกันนะคะ ในเรื่องของการใช้โปรแกรม SPSS ค่ะ โอเค